เฮ้ยน้อง เอ็งเป็นไรวะ
ผมเนี่ยแม่งท้อเลยอะพี่ อุตส่าห์ขับรถมาไกลก็ไกล แม่งโคตรน่าเบื่อเลย เปิดเพลงมาตลอดทางเนี่ย เสียงแม่งก็ไม่ได้เรื่อง ผมแม่งอะอยากเอารถไปทำเครื่องเสียงว่ะพี่
แล้วทำไมเอ็งไม่ไปทำวะ
ยืมตังค์พี่หน่อยสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคืน
ไอ้หมี่ เขาไม่ทำกันแล้ว อ่ะ เอานี่ไป
อุ้ย อะไรอะพี่
มันคือเจ้าบลูทูธหน้ายักษ์พลังเบส เอ็งไปอยู่ไหนมาวะ มานี่ เดี๋ยวพาไปดู
อ่ะแล้วมันใช้ยังไง
มันง่ายนิดเดียว เดี๋ยวพี่ทำให้เอ็งดู อันดับแรก เอ็งก็แค่เสียบสาย
USB AUX
เชื่อมต่อบลูทูธ
เปลี่ยนโหมด
เพียงแค่เท่านี้ เอ็งก็สามารถฟังเพลงเพราะๆแบบไม่ต้องเอารถไปทำเครื่องเสียงแล้ว มา เดี๋ยวพี่จะโชว์ความแตกต่างให้เอ็งดู ว่ามันแตกต่างขนาดไหน เดี๋ยวเอ็งจำเสียงเดิมๆไว้นะเว้ย เดี๋ยวพี่โชว์ของให้เอ็งดู และนี่คือเสียงของไอ้เจ้าหน้ายักษ์
นี่นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับนิสสันอเมร่านะครับ กับบลูทูธหน้ายักษ์นะครับ ผมเสียงเขาดีมากเลยนะครับ นี่ครับ เปิดเสียงก่อนครับผม เปิดไม่ต้องสุดมากนะครับ แล้วเรามาเพิ่มตัวนี้เอา นี่นะครับ แค่10กว่าๆเองจะไม่ถึง10เลยนะครับ ดูเสียงฮะเสียงดังมากเลยแค่10เองนะครับ เสียงเบสแน่นนะครับ เสียงใช้ได้นะครับ ไม่ต้องไปแกะลำโพงอะไรให้มันวุ่นวายไม่ต้องมา ทำเครื่องทรงเครื่องเสียงครับ ติดตัวนี้ตัวเดียวครับ ลองดูครับผมไม่ต้องเชื่ออย่างที่บอกลองดูครับ เสียงดีจริงครับผมบลูทูธหน้ายักษ์ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอ็งไปอยู่ไหนมาวะ เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว ขนาดพี่เบนซ์อาบาเช่เขายังใช้กันเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบฟังเพลงแบบเสียงแน่นๆ เบสหนักๆ แบบไม่ต้องเสียเงินไปทำเครื่องเสียง รีบจองกันเลยนะครับ